สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพรตัวหนึ่งครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันนะครับ ซึ่งอยู่ในตามป่าโคกทั่วไปเลยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือต้นนมนางหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันนะคุณผู้ชมอยู่ตามป่านะครับผมป่าโคกทั่วไปเลยนี่ฮะลักษณะต้นจะเป็นหนามแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่ ส่วนใบของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะเอ่อ โอ้โหอยู่สูงเลยคุณผู้ชม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ฮะ สรรพคุณทางสมุนไพรก็ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่เลย กับต้นนมนางนะฮะ ต้นของเขาจะคล้ายต้นชิงชี่นะผมแต่ว่า ลักษณะหนามของเขาจะแบบนี้ นี่ค่อนข้างที่จะแหลมยาวเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับแต่ต้นชิงชี่จะเป็นต้นที่เล็กหน่อยนะครับคุณผู้ชม ต้นใหญ่หายากเนาะ นี่ฮะ ช่วงนี้เขาไม่ออกผลนะครับผม ผลของเขาจะคล้ายเอ่อต้นนมวัวนะครับคุณผู้ชม หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับต้นนมวัว ผลของเขาจะคล้ายแบบนั้นนะฮะ นี่นมนางของเรา ลักษณะหนามครับ ใบมันอยู่สูงนะผมเอื้อมเอาไม่ได้ฮะใบค่อนข้างที่จะอยู่สูงเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อไม้ของเขานะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมเนื้อไม้ของเขาจะเป็นอย่างนี้ ส่วนมากเขาจะใช้ส่วนต้นนะครับผมนำไปฝานแล้วก็ตากแดดให้แห้งเนาะ เนี่ยนำไปผ่านะฮะ
อ่าสรรพคุณของต้นนมนางนะครับผมในตำรายาไทยนะจะใช้เปลือกต้นของนมนางครับนำมาตากแดดให้แห้งนะผมนำมาต้มน้ำดื่มมีสรรพคุณช่วยบำรุงน้ำนมของสตรีได้เป็นอย่างดีเลยส่วนเนื้อไม้นะมีรสเย็นนะท่านผู้ชมมีสรรพคุณช่วยระงับความร้อนนะฮะผมแก้ไข้แก้อีสุกอีใสได้นะส่วนรากของเขานะมีสรรพคุณ แก้คลื่นไส้อาเจียนนะผมและแก้อาการปวดหลังปวดเอวได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือสรรพคุณคร่าวๆของต้นนมนางนะท่านผู้ชมส่วนไพรดีๆอย่างนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะฮะ นี่เลย ส่วนมากจะเจอตามป่าโคกนะหรือตามป่าชีนั่นเองนะท่านผู้ชม ข้างลำธารทางน้ำนะท่านผู้ชมนี่จะเจอต้นนี้นะฮะ หลายคนอาจจะเคยเห็นกันนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยเนาะคุณผู้ชมนี่เลย สุดยอดมากเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยครับผมที่สตรีหลายๆคนไม่ควรพลาดนะกับต้นนมนางช่วยเพิ่มน้ำนมได้เป็นอย่างดีเลยนะคุณผู้ชมนี่ใครที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ต้นนมนางของเรานะฮะนี่ โอเคครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมกับสมุนไพรต้นนมนางของเราสมุนไพรดีๆสำหรับสตรีนะครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ